สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะคลิปนี้เป็น timeless นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานนะคะ ว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ดูผ่านๆนะคะ ตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีเมษ ราศีธนู ราศีกันย์ ค่ะเรามาดูพลังงานกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คุณและเขาอาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะ เป็นสี่ดาบนะคะ มีความเงียบนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้คุย หรือว่าไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าภายในใจของเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนคนในครอบครัวของเขานะคะ นี่ค่ะ สิบเหรียญนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาอยากจะให้คุณเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขานะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะเป็นความทรงจำที่มีร่วมกันนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณนะคะ หรือในบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เป็นรักต่างวัยที่มีอายุแตกต่างกันได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กนะคะ ประถมมัธยมได้นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าในบางท่านคืออาจจะอายุเท่ากันนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีความเป็นเด็กนะคะ มีความร่าเริงสดใสเหมือนเด็กๆนะคะ หรือเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเขารู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารักคุณนะคะ Two of Cups นะคะ เหมือนว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ทุกอย่างเหมือนลงตัวนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ หรืออาจจะรู้ใจตัวเองแล้วก็ได้นะคะ ว่าคุณคือคนที่เขารักนะคะ ค่ะมาดูพลังงานกันต่อนะคะ ไพ่อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนมีการปิดกั้นความรู้สึกกันนะคะ เขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขานะคะ โดยที่ไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้นะคะ เจ็ดไม้นะคะ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณได้เห็นนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เหมือนเขาก็ปิดกั้นความรู้สึกของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีความยากลำบากนะคะ สิบไม้นะคะ มีความยากลำบากเหมือนเขาไม่รู้จะเดินยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นะคะ เหมือน เหมือนโดนปิดตานะคะ เขาคนนี้อาจจะมีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ King of Pentacles นะคะ หรือเขาอาจจะยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคงถือคุณไว้นะคะ เหมือนว่าเขาอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังคงเหลียวหลังหันกลับไปมองนะคะ เหมือนเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถ้าดูจากสายตาเขานะคะ ก็ยังคงมีความอาลัยอาวรณ์นะคะ มีความคิดถึงนะคะ ในใจเขานะคะ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ ค่ะมาดูพรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ ความรู้สึกในใจเขานะคะ เขารอคอยนะคะ เขาแอบรอคอยคุณนะคะ อยากจะให้อุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปนะคะ เขาคิดมากแล้วก็คิดเยอะเรื่องของคุณนะคะ คุณมีผลกระทบต่อจิตใจของเขานะคะ เขาวาดฝันนะคะว่าอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีความมั่นคงกับคุณนะคะ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถนะคะ เขาอยากจะมาเจอคุณนะคะ หรือว่าอยากจะเจอคุณในงานปาร์ตี้ได้นะคะ celebrate นะคะ อยากเจอในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ เขาอาจจะแอบส่องคุณอยู่ตามสื่อต่างๆได้นะคะ ใบนี้นะคะ อาจจะเป็น Facebook นะคะ ต่างๆที่ที่คุณและเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่าเขาอยากจะติดต่อมาหาคุณก็ได้นะคะ มาดูไพ่จิ๋วกันนะคะว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ขอห้าใบนะคะ ตอนนี้แม่หมอหลับตานะคะ เกินมาไม่เป็นไรนะคะ ห้าใบ สักครู่นะคะ สี่ใบ ขออีกใบหนึ่งนะคะ หลับตานะคะ ตอนนี้ ห้าใบนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ แต่เหมือนเขาแบกรับความรู้สึกของเขาเอาไว้นะคะ โดยที่ไม่ได้บอกคุณก็ได้นะคะ เขา เขาแบกรับความรู้สึกของเขาเอาไว้โดยที่ไม่ได้บอกคุณนะคะ เขาอยากจะ เหมือนเขาอาจจะยึดหลักความถูกต้องความยุติธรรมนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจหรือว่าอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ามีการตัดใจก็ได้นะคะ เขาพยายาม balance ตัวเองอยู่นะคะ Temperance นะคะ กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะมาดูนะคะว่าเพลงอะไรที่เขาอยากให้คุณฟังนะคะ ขอสามเพลงนะคะ หลับตาอยู่นะคะ ขอสามเพลง เพลงอะไรที่เขาอยากให้คุณฟังในตอนนี้นะคะ สามใบนะคะ สักครู่นะคะ อันนี้หล่นกัน ละลายนะคะ ของคุณหนุ่มกะลานะคะ คนมีเสน่ห์นะคะ ของคุณป้างนครินทร์นะคะ กระทันหันนะคะ ค่ะก็ไปลองเปิดฟังใน YouTube กันนะคะ สามเพลงนะคะ ละลายนะคะ ของคุณหนุ่มกะลานะคะ กระทันหันนะคะ คนมีเสน่ห์นะคะ ของคุณป้างนครินทร์นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ